หมากไม้พื้นบ้านอีสาน กินเนื้อเจลสีขาว เมล็ดน่ะสีดำ ผลไม้นี้จะหาได้ในแถวชานเมืองนะคะ ค่ะ เป็นของถิ่นพื้นบ้าน นานๆทีถึงจะเจอ เชิญมาทานที่อีสานนะคะ เปลือกจะมีสีส้ม ดูแล้วน่ากินมาก เห็นแล้วน่ารัก น่าจับต้อง มีพวงใหญ่พวงเล็กนะ ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของ เชิญค่ะ เชิญมาสัมผัสได้ ผลไม้บักพีพวน